สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องทำการตลาดออนไลน์แบบนักรบนะครับวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องนะครับภาพรวมก่อนนะครับในการใช้โปรแกรมนะครับ SEO PowerSuite ตัวนี้นะครับรวมถึงกลยุทธ์ในการทำการตลาดด้วยในฉบับของ Warrior นะครับวิดีโอตัวนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของการใช้งานโปรแกรมนะครับซึ่งผมมีการโพสต์ใน Facebook Group เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะเชิญคนมาคนที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาดูผลการทดสอบของผมที่ผมจะทำในกลุ่มฟรีนะครับเพื่อที่จะแบบแบ่งปันความรู้ด้วยนะครับแล้วผมเป็นประเภทที่ชอบทดลองอะไรใหม่ๆสม่ำเสมอนะครับ เพื่อมีอะไรได้แชร์กันได้แบ่งปันกันนะครับโดยสิ่งที่จะพูดใน กลุ่มนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อหาที่ advance ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละนะครับ สำหรับคนที่แบบยังไม่มีพื้นฐานเลยนะครับก็ไม่แนะนำให้เข้ามานะครับใครเผลอเข้ามาก็อาจจะคลิกออกไปได้นะครับหรือจะเข้ามาเพื่อชมดูภาพรวมก็ได้แต่ถ้าเกิดมีศัพท์ไหนงงๆอะไรเนี้ยก็ข้ามๆได้ก็ข้ามนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นไปนะครับผมฉะนั้นนะครับแต่ถ้าใครอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมความรู้นะครับฟรีเกี่ยวเรื่อง SEO เนี่ยหาได้ในเน็ตเยอะแยะเลยนะครับ นักรบก็มีเขียนอยู่นะครับในส่วนของบทความ SEO and AdWords นะครับลองเข้าไปอ่านดูนะครับเว็บไซต์อื่นๆ YouTube หนังสือก็ได้นะครับยังมีเว็บไซต์อีกหลายเว็บไซต์ที่นักรบจะแนะนำละกันนะครับอย่างเช่นContent Shifu ก็เขียนเกี่ยวกับ SEO นะครับเข้าไปอ่านได้นะครับ HookTalk ก็มีนะครับ Google Analytics Thailand ก็มีนะครับ Webmaster ก็มีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเว็บไซต์เหล่านี้จะคนที่เขียนนะครับจะมีทักษะความสามารถในการทำการตลาดออนไลน์อยู่ในเชิงเทคนิคด้วยนะครับเขาจะ แทรกประสบการณ์ให้เราด้วยซึ่งนักรบก็แนะนำให้ติดตามนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเรียนคอร์สนักรบก็มีอีกนะครับเป็นคอร์สเนี้ยมันจะเหมาะกับสำหรับ user ทั่วไปที่แบบไม่ต้องมีเทคนิคไม่ต้องเก่งอะไรเลยนะครับขอแค่เขียนบทความดีรู้เรื่องสินค้าดีนะครับมีเวลามีฝึกทักษะและรู้วิธีการเขียนจากนักรบก็ทำได้นะครับ แต่คลาสเนี้ย แต่วิดีโอเนี่ยนะครับจะพูดถึงเชิงเทคนิคแล้วนะครับเริ่มทำเป็นแบบหลายร้อย keyword แล้วนะครับเหมือนที่นักรบทำเนี่ยเริ่มวางแผนทำนะครับประมาณ600กว่า keyword แล้วนะครับจำนวนการค้นหา 200,000 กว่านะครับในกลุ่มคำต่างๆเหล่านี้นะครับเนี่ยคือเริ่มใช้โปรแกรมเพิ่มมากขึ้นเหตุผลที่เราเริ่มใช้โปรแกรมเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะเราต้องการที่จะ shift advance ตัวเองขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำการตลาด SEO มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เวลาที่เราทำ SEO นะครับเราต้องทำจนได้ผลก่อนพอเราทำจนได้ผลเราจะเกิดความเชื่อครับแล้วเราจะเริ่มค้นหาว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเพราะอะไรมีปัจจัยอะไรบ้างเอาความรู้จากต่างประเทศมาเป็นองค์ประกอบนะครับมันจะทำให้เราเกิดความเชื่อมั่นว่านี่ใช่นี่ใช่อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้เป็นต้นนะครับและเราจะเริ่มทำอะไรก่อนหลังดีแล้วเราจะเริ่มเซตนะครับสูตรในการทำ SEO ที่เหมาะกับธุรกิจของเราได้นะเจ๋งไหมนะครับโดยนักรบนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับปี 2016 เนี่ยนักรบก็ทำการตลาดใน SEO เป็นหลักเลยนะครับมีคนเข้ารวมประมาณ 150,000 นะครับและใช้ YouTube ด้วยนะครับในการทำการตลาด SEO ด้วยนะครับมีคนวิวประมาณ 200,000 นะครับทุกวิดีโอเนี่ยจะมี Backlink กลับไปหาเว็บไซต์ด้วยนะครับ เห็นไหมเราใช้ backlink ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่นักรบใช้นะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้นะครับ มีค่าเฉลี่ยของคนซื้อนะครับ เหตุผลง่ายๆครับอันนี้คือเป็น keyword ล่าสุดที่ติดนะครับ ในเรื่องของ SEO อะไรต่างๆ การตลาดออนไลน์นะครับ สอนนู่นนี่นั่นนะครับ อยากดูโปรแกรมนี้ว่าโปรแกรมนี้เช็คยังไงนะครับ ก็โปรแกรมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของรองรับ Android อย่างเดียวนะครับ ชื่อแอป SERP Mojo นะครับ search คำว่า SERP Mojo ก็ได้นะครับ มันก็เป็นแอปตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำไปเนี่ยเราได้ผลเราจะเกิดความเชื่อครับ แล้วคนเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดค่าเฉลี่ยคนซื้อเอง คนเข้ามาแสนจะเกิดค่าเฉลี่ยนะครับ ต่อปีซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป มันจะทำให้ธุรกิจเราเดินต่อไปได้นะครับ แล้วก็วิดีโอคนเข้ามาชมเนี่ยนะครับ200,000 กว่าครั้งเนี่ยมันจะเกิดค่าเฉลี่ยเองนะครับว่าคนซื้อกี่เปอร์เซ็นต์จะอาจจะ 0.1% 0.01% อะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็จะทำให้ธุรกิจเราเดินต่อไปได้นะครับ แต่เหตุผลหนึ่งสำคัญนะครับที่ผมใช้วิดีโอและเว็บไซต์ใน Google ก่อนนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ที่เราโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่กลับมาใช้ซ้ำได้ คือมันสามารถที่จะดึงนะครับ audience กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ กลับมาดูได้นะครับ ไม่เหมือน Facebook นะครับ Facebook มันเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยคอนเทนต์เราจะต่ำไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่ audience กลุ่มใหม่มาก็จะไม่เห็นนะครับ ยกเว้นเราต้องมา reboot ต้องมาอัดเงินโฆษณานะครับ แต่ Facebook มีข้อดีครับ Facebook มีข้อดีในเรื่องของ awareness และเรื่องของ lead จริงไหมฉะนั้นเราก็ต้องใช้ผสมกันนะครับ โดยนักรบนะครับก็เริ่มจะใช้ Facebook มากขึ้นนะครับในการที่จะ lead คนเข้ามาในบทความในเนื้อหาในเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อจะทำให้ไต่อันดับ SEO ด้วยเพราะว่าโซเชียลมีเดียก็มีผลกับ SEO นะครับ ตอนที่เราจะยิงคอนเทนต์ไปหาเขาเนี่ยเราจะต้องสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ นักรบก็ศึกษาเรื่องของ Facebook ไว้บ้างนะครับ เพื่อที่จะประกอบกับ SEO แต่เราไม่ลึกมากนะครับ เราจะศึกษา Facebook เฉพาะในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ลิงก์เท่านั้นนะครับโพสต์เป็นเว็บไซต์ลิงก์เท่านั้นนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ เราจะเริ่มสร้างกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มแบบถูกใจเพจนะครับ กลุ่มสนใจ กลุ่มมีส่วนร่วมนะกลุ่มมีส่วนร่วมเพิ่งสร้างนะครับ ยังไม่เยอะมาก กลุ่มเข้าเว็บไซต์นะครับ ตัวที่นักรบจะสนใจมากสุดคือกลุ่มเข้าเว็บไซต์ครับ กลุ่มนี้นะครับจะเหมาะแก่การทำ Facebook Remarketing มากนะครับ เพราะว่าคนเข้ามาที่keyword แล้วนะครับ เราก็กรองคนด้วยอายุสถานที่เพศอะไรก็ว่าไปก็ความสนใจผสมกันนะครับ เราก็จะได้กลุ่ม Target ที่เหมาะกับการสร้าง awareness หรือสร้าง lead ให้เขามาเจอคอนเทนต์ของเรานั่นเองนะครับ ถึงตรงนี้แล้ว Facebook ก็ไม่อยากจะลงลึกมากนะครับ เพราะผมไม่ได้เก่งเรื่องนี้มากนะครับ แต่ถ้าเคยอยากจะหากลุ่มเป้าหมายแบบนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายแบบคนเข้าเว็บไซต์ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของการวางโค้ดพิกเซลนั่นเองนะครับ นี่เราก็วางโค้ดพิกเซลไปนะครับ สร้างโค้ดพิกเซลมา แล้วก็เอาโค้ดพวกนี้นะครับไปแปะในเว็บไซต์ของเรานะครับ วิธีการแปะก็ไม่ยากครับ เราไปที่ธีมของเรานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นธีมแบบพรีเมียมซื้อมาเนี่ยนะครับ เราจะมีที่วางโค้ดอยู่แล้วนะครับ ที่วางโค้ดเนี่ยนักรบก็วางไว้คู่ๆกับ Google Analytics เลยนะครับ แต่ถ้าธีม WordPress ที่เราใช้เนี่ยมันไม่มีที่วางตรงนี้นะครับ เราสามารถลง plug in เพิ่มได้นะครับ header and footer อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาโค้ด Pixel Facebook ไปวางนะครับ อาจจะเป็นโค้ดเก็บสถิติของ Google Analytics ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค โอ้โห ไล่มาประมาณ 5 นาทีละเป็นไง โอ้โห ถ้าทางนักรบจะพูดเร็วมากนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็มีศัพท์อะไรเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้ กลับมาที่นะครับ SEO PowerSuite เว็บไซต์คือเว็บนี้ครับ linkassistant.com นะครับ เว็บไซต์เนี่ยมันจะรวมทั้งหมดประมาณ 4 โปรแกรม มีอยู่ 4 โปรแกรม SEO PowerSuite เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นชื่อแพ็กเกจนะครับ รวมนะครับ Rank Tracker 1 โปรแกรมนะครับ Website Audit 1 โปรแกรมนะครับ SEO Spy Class 1 โปรแกรม และ Link Assistant 1 โปรแกรม แต่ละโปรแกรมทำงานแตกต่างกันแล้วก็สอดคล้องกันนะครับ เป็นในแบบ one stop service นั่นเองนะครับ one platform all of SEO ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งโปรแกรมประเภทแบบ one platform อย่างเงี้ย one โปรแกรมมันสามารถทำทุกอย่าง SEO เนี่ย ที่ผม search มานะครับ ที่แบบราคาสู้ไหวด้วยนะ มันจะมีอยู่ 2 ตัวครับ มีของเว็บไซต์ตัวนี้ 1 ตัว และอีกเจ้าหนึ่งคือเว็บ SEO ครับ ที่มันเป็นแบบ powerful แบบ marketing platform ที่แบบทำได้หมดเลยเกี่ยวกับ SEO SEM อะไรก็ว่าไป อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ที่ราคาเราเอื้อมไหวนะ ถ้าระดับสูงกว่านี้เป็นระดับแสนนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปทดลองไปลองใช้อยู่ก็รู้สึกว่าใช้ง่ายนะครับ แต่ที่เลือก SEO PowerSuite เนี่ยเพราะว่าเรื่องของ interface เรื่องของราคาเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ ก็เลยเลือกมานะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ2 299 นะครับ สำหรับ personal use ใช้คนเดียว แต่ถ้าเกิดระดับ agency เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 699 นะครับ แล้วก็เสียค่าอัปเดตอัลกอริทึมอีก ถ้าเป็นแบบ personal นะครับ ก็ไปแล้วประมาณ6,000 นะครับ ถ้าเป็นระดับ agency ก็คูณ 3 คูณ 4 เข้าไปนะครับ อย่างนี้เป็นต้น คราวนี้ก็มาดูนะครับ มันจะมี โพสต์หนึ่งผม search ใน Google นานแล้วนะครับ เมื่อปี 2555 นะครับเขามีการเขียนเปรียบเทียบระหว่างโปรแกรม SEO PowerSuite กับเว็บ SEO ไว้นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคนคนนี้นะครับเขาใช้ SEO PowerSuite มาก่อนแล้วเขาก็ชอบมาก สักพักเขามาเจอเว็บ SEO แล้วเขาก็ชอบเว็บนี้มากกว่านะครับ ชอบโปรแกรมเว็บ SEO มากกว่า เขาบอกว่าเออมันโอเคนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ผมพอไปดูในเว็บ SEO จริงๆเนี่ยราคามันถูกขยับขึ้นไปเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าสู้ไม่ไหวตกปีละเกือบ 40,000นะครับโอ้โหราคาเยอะมากมันอาจจะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของคนทำ SEO ขนาดระดับกลางละ รู้สึกมันราคากระฉูดเยอะมากนะครับ ฉะนั้นก็เลยเลือกนะครับ SEO PowerSuite ตัวนี้เป็นตัวในการตัดสินใจในการใช้งานนะครับ ซึ่งนักรบลองใช้แล้วก็โอเคครับ มันจะมีข้อดีข้อด้อยเหมือนกันอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าก็ยังคุ้มเงินอยู่นะครับ ในระดับเงินที่จ่ายไปแล้วก็คุณภาพที่ได้มานะครับ โอเค แล้วโปรแกรมเหล่านี้มันทำงานไงบ้างนะครับ เรื่องแรกเราต้องรู้ก่อนมันมี 4 โปรแกรมนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ เราจะใช้โปรแกรมแรกทำงานก่อนนะครับ เพื่อหา keyword โปรแกรมที่2นะครับเพื่อเช็คคุณภาพเช็คโครงสร้างของเว็บไซต์เรานะครับ โปรแกรมที่3นะครับหา backlink นั่นเองนะครับแล้วก็หรือก็เช็ค backlink ของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะไปเชื่อมกับ Search Console ด้วยนะครับ โปรแกรมที่4ครับ เราก็จะหานะครับเช็ค backlink นะครับ ค้นหา backlink เพื่อที่จะเพิ่ม backlink นะครับเข้ามาหรือทำการ search email search เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องอะไรก็ว่าไปตัว Link Assistant นะครับ ประสบการณ์ที่ผมลองใช้เนี่ยผมพบว่า 2 โปรแกรมนี้ work นะครับ แต่นะครับโปรแกรม SEO Spycraft เนี่ย พอใช้ได้ใช้คำว่าพอใช้ได้ครับ แล้วก็ Link Assistant ก็พอใช้ได้ครับ เพราะว่าไอตัวSEO Spycraft ในการเช็ค backlink อะไรต่างๆอะไรพวกนี้มันมีเว็บไซต์อื่นทำได้ดีกว่านะครับ เช่นเว็บไซต์ Ahrefs เนี่ย เว็บไซต์นี้จะค่อนข้างที่จะเช็ค backlink ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเจอมาเลยนะครับทำได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ซึ่งนักรบเองเนี่ยก็มี backlink น้อยมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำ SEO แบบ off page เลย ไม่ค่อยได้สนใจเลยนะครับ เน้น on page ล้วนๆนะครับนักรบก็สามารถที่ไต่อันดับได้ก็เลยเชื่อนะครับ เชื่อว่าเราสามารถที่จะทำ SEO แบบ on page ล้วนๆได้ ก็ไต่อันดับติดได้นะครับ ส่วน reference domain เนี่ยบางทีมันก็จะมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มั่งนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค กลับมาที่นะครับ ถัดมาก็คือมันเป็น one stop SEO software ก็คือตัวเดียวอยู่ว่างั้นนะครับทำครบทุกอย่างนะครับ มีรีพง report มีค่าอะไรต่างๆนะครับ มันบริหาร keyword ได้เป็นร้อยๆ keyword นั่นคือ key success อย่างหนึ่งก็คือว่าบริหาร keyword ได้เป็นร้อยๆ keyword นะครับ แล้วก็มีระบบในการ automate task ก็คือตั้งเวลาในการเช็คได้นะครับ ซึ่งจะมีข้อดีข้อเสียเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ นักรบก็ลองเล่นอยู่นะครับ ออก report ได้ ตรงนี้จะสำคัญเวลาจะทำเป็นแบบเอเจนซี่นะครับ หรือว่าทำเป็นแบบออก report คุยกับผู้บริหารเนี่ย ตัวนี้ก็จะมี report มันจะช่วยทุ่นแรงให้เรานั่นเองนะครับ โอเค หมดละนะครับ Rank Checker Website Audit SEO Spy Class Link Assistant โหลดมาใช้ฟรี แต่เซฟไม่ได้เท่านั้นเองครับ ก็โอเคเลยนะครับ ลองเล่นดูนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่คือนะครับเกริ่นนำคร่าวๆสำหรับภาพรวมทั้งหมดนะครับในการใช้งานโปรแกรม SEO PowerSuite นะครับ เนื่องจาก ผมทำ SEO สายคอนเทนต์มาได้สักพักแล้วรู้สึกติดอันดับดีละ คราวนี้จะเริ่มขยับเป็นแนวเทคนิคมากขึ้นนะครับ ก็คือดูเป็นแบบหลายร้อย keyword เลยนะครับ แล้วก็ทำ SEO ไปด้วยนะครับกับเว็บไซต์ตัวเอง แล้วก็แชร์ผลลัพธ์ในการใช้งานโปรแกรมด้วยนะครับ ทั้งหมดที่แบ่งปันก็เพื่อที่อยากจะช่วยพัฒนาความรู้ให้กับใครหลาย ๆ คนนักการตลาดออนไลน์ หลาย ๆ คนได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะได้ช่วยกันซึ่งกันและกันแบ่งปันกันครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอแรกในการพูดภาพรวมทั้งหมดถ้ามันเร็วไปนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านลอง pause หรือดูซ้ำอีกครั้งนะครับ หรือหยุดในบางช่วงก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มในสิ่งที่ผมพูดก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำมันสนุกนะครับ เวลาทำผมแบบสมองผมจะแล่นเร็วมาก แล้วก็จะไปเร็วมากนะมันจะสนุกแล้วก็จะแบบประมาณสไตล์นี้นะครับ แต่เวลาผมสอนในห้องเรียนหรือเป็น speaker ผมจะพูดช้าลงนะครับ เพราะผมรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะรีวายหรือว่าย้อนกลับไปดูได้นะครับ เป็นต้นนะครับ โอเค เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรื่องภาพรวมคร่าวๆ เรื่องของการใช้งานนะครับ SEO PowerSuite สวัสดีครับ